สามตัวเลยนะเด้อ
โอ้ยโอ้ได้สองตัวครับ <laughs> เบ็ดหนึ่งหลังมันมีสองดวงใช่ไหมเขาเรียกดวงใช่ไหม ได้สองตัวเลยครับ
มีสองดวงสองดวงก็กินสองตัวนี่แหละ
กินสองตัวเลยครับในหลังเดียว
ปวดก็เอากันอีกแล้ว เอาหนาสามตัว
<laughs> อ้าว ตัวนี้มันไง
ตัวเลือกย่างเหลืองเลยตัวนี้
สิปุด
ขายปลาลันยาแล้ว
มึงกินได้ปะล่ะปรัญญา
ปลาปีรัญญามันกินไม่ได้มันกัดคน
โอ้ย มัน
หย่อนปุ๊บ5 4 3 2ได้อีกแล้วยังไม่ถึง5 วินาทีเลยครับ
เดี๋ยวใส่ยา
<laughs> อ้าวหลังนี้ก็ได้อีกแล้วครับสองหลังเลย
โอ้ย
<laughs> รอคิวนะปลดให้เร็ว
ยัง ไม่ได้หันใจแล้วนี่เบ็ดสามดวงนี่ว่าตายห่าเลยนี่
อ้าวอันนี้ก็ได้อีกแล้วครับ
ไม่อีกแล้ว
<laughs> หนุ่มลั่นลี อ้าวหลังนี้ก็ได้อีกแล้วครับโอ้โห ได้อีกแล้วครับ5 ตัวใน5 วิ เอานะครับ เอานะครับ สาวพระประแดงนะฮะหย่อนลงไป5 4 3
หนุ่มเกาหลีนั่งปวดอย่างเดียวกับว่าเนี่ย
2 1 0ยังไม่กิน โอเคนี่ได้แล้วครับ2
ว่า
ตัว
มันคือหล่อนเก่ง
ได้เพิ่มอีกแล้วไหนได้ ครึ่งกระป๋องแล้วครับทุกคน ครึ่งกระป๋องแล้วนะฮะ
ไป
เอามือจ้วงดิมือจ้วงให้ดูดิ
มือจ้องวะ
เอามือจ้วง
มือจกกับว่าเนี่ยโอ้เยอะเยอะเยอะไม่ต่ำกว่า100
<laughs> มือจก <laughs> โอเค
โอ้ยมาหล่อนเลยนะ
เอานี่ได้อีกแล้วนะปลด
เนี่ย
ตัวนี้มันไง
ตัวเลือกย่างเหลืองเลยตัวนี้
สิปุด
ขายปลาลันยาแล้ว
มึงกินได้ปะล่ะปรัญญา
ปลาปีรัญญามันกินไม่ได้มันกัดคนโ
โอ้ย มัน
สามตัวเลยนะเด้อ
อ้ยโอ้ได้สองตัวครับ <laughs> เบ็ดหนึ่งหลังมันมีสองดวงใช่ไหมเขาเรียกดวงใช่ไหม ได้สองตัวเลยครับ
สองดวงก็กินสองตัวนี่แหละ
กินสองตัวเลยครับในหลังเดียว
ปวดก็เอากันอีกแล้ว เอาหนาสามตัวสี่ตัว
<laughs> อ้าวของทัดก็ได้นั่นตัวหนึ่ง
หมดแม่
อ้าว
ขอเป็นรูปหน่อย
เนี่ย สองตัว นั่นตัวหนึ่งปลดเลยนั่นตัวหนึ่งนู่นขวัญก็ได้อีกตัวหนึ่งเนี่ย4
เอาปวด
ตัวเลยปลดให้ทันเลย คนปลดป่ากับปลดยังเนี่ยเอานั่นได้อีกแล้วนั่นนะ
เนี่ย
เอาเดี๋ยวนะอันนี้หย่อนเอา 5 4 3 2เอาได้อีกแล้วนะเอาไหม
เบ็ดสามดวงมันว่าไม่ได้หันใจ
นะ
เอาละ
โอ้ปลดมาท่านแล้ว
กบเจ้าเนี่ยไม่ได้กินนะ
5 4เอาหลังนั้นก็ได้อีกแล้วนั่นเอามาแม่ขวัญ เอาปลด เปิดฝาเหล้ายังไม่ทันได้กินเลย <laughs> ปิดฝาไว้ก่อนเอานั่นนี้นะได้อีกแล้วนะเอานะในสองตัวเลย
พี่เก่ง
จับได้หัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่หยิบให้
เบ็ดสามมันได้ไม่ได้หันใจเลย
โอ้ยปลาหมอปั่นปลาหมอเกาหลี อ่ะเอานี่ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เอานี่นะนี่อีกหลังนึง
พูดอ่ะ
<laughs>
ตามมาปวดปลา
ไปซื้อเบ็ดไหมแล้วพี่อ๊อฟ
ฮะ
เอ้าได้อีกแล้วนะมาเอาไหม
ลึกมันอยู่ลึกตัวยังไง
อุ้ย ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เลยอ่ะ
มันอยู่ลึกตัวไอตัวเล็กกินหมดก่อนนะ
เอาปลดเอาไว้ก้อนเราค่อยกิน
กินลึกกว่าบ่
เอานี่หลังนี้ก็ได้อีกแล้วอันนี้ได้อีกแล้วนะ
กินง่ายดอกเรา
เร็วเร็วเร็ว
เอาปลดเร็วๆมารอแล้วเนี่ย
ว่ารอคิวเลย
เอารอคิวเลยเร็ว
จับหัวหลังๆโจ
นั่นเดี๋ยวพ่อข้างหลังกันเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อเลยเด้ เนาะ
จับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ว้าย ก็จะได้คิวเลยครับผม
โดนๆได้เปลี่ยน เอา
ขอลาไปกินกบแป๊บนึง
<laughs> เอารีบเปิดเร็ว
เสียลาทั้งนั้น
5 4 3เอ้าได้อีกแล้วนะได้อีกแล้วเอาปลด
ไม่ได้ ให้น้านั่งตกปลา หยุด
เอาพี่กวัดดึงละ
<laughs> เอานั้นอ้าวขวัญหลุดไปแล้วหนึ่งตัวนะ
นี่พูดถึงตัวซ้ำนี่พอดี
พอดีกินใช่ไหม มันทอดกรอบๆหน่อยกินได้ทั้งก้างใช่ไหมอ้าว นี่ได้อีกแล้ว
นี่ได้คู่เลยเอานะ
อันนะปลดได้สองตัวเลยนะนั่นอีกตัวหนึ่ง
ไอ้รอคิวเห็นไหม
ปลดให้ทัน
ไอ้ออก ขาดดวงหนึ่งขวดดวงหนึ่ง เดี๋ยวเราปวดกันเขาไม่รอด
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพาเอาไปขาย หย่อนลงไปปุ๊บอ้าวเอาหลุดครับ ไปใหม่ครับหย่อนลงไปใหม่ ปุ๊บได้อีกแล้วครับ
เอานะ
นะ มาอีกแล้วอ้าวหลังนั้นก็ได้อีกแล้วครับอ้าวหล่นตกน้ำ
ก็เหยียบเป็นดำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่ เรากองเชียร์อย่างเดียว <laughs> เบ็ดเอามาสามหลังอ้าวนี่ได้อีกแล้วครับจะเลยคาตา
เร็วเร็ว
น้องทัศน์นะน้องทัศน์จากหนุ่มอุดรซิตี้ กับคุณน้า ชื่อน้าอะไรวะน้าถนอมอุดรซิตี้เหมือนกัน
หนุ่มเกาหลีหนุ่มเกาหลี
น้องขวัญ ขวัญฤทัยจาก พระประแดง นี่อันนี้น้องออฟลาดลีนะ ปึ๊บ5 4 3 2อ้าวได้ครับทุกคน นะปลดเลย
ถ่ายทอดสดจากเกาหลีนะเนี่ย
อ้าวน้องขวัญได้แล้วครับน้องขวัญ
มือเนี่ย
น้องขวัญได้
ไม่ได้งานมือเนี่ย
ตัวอ้าวหย่อนลงไปนะครับดูนะครับว่าใช้เวลากี่วินาที หย่อนปึ๊บ ปึ๊บ5 4 3 5 4 3 2 1 0อ้าวได้แล้วครับ
ที่เด็ดกับโลกว่าที่เด็ดกับโลก
นะ นะ นะสองตัวเลย อ้าวสามตัวแล้วครับมาพร้อมกันเลยปลดให้ทันเลยฮะ ปลดให้ทันเลย
เบ็ด
นะ
เบ็ดสามดวง
ระวังเบ็ด